ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ BoomZ origin เนาะ ก็อยู่กับด่านหลุมมิติเวลา2นะครับ ก็เนื่องด้วยนะฮะ เสียงผมดันขาดหายๆตอนทำคลิป ผมก็เลยอัดเสียงเข้ามาทีหลัง ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ status ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เลี้ยง DEX ไว้เกิน 1,200 แล้วก็ HP 500 นั่นเอง พลังอยู่ที่ 18,000 นะครับ พระเอกของเราอยู่ที่สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงต้นอ่อนนั่นเอง พระเอกของการลงด่านนี้ผ่านนะ ต่อไปหลุมมิติเวลา2นะครับ skill ก็คือ heal แช่ แล้วก็โล่ ส่วนโล่นี้จะใช้เป็น heal ก็ได้นะ อาวุธรองนะได้ทั้ง2อย่างนะครับ เพราะว่าจริงๆอยู่ที่สัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะครับ มาที่ turn แรกนะครับ สำหรับอันนี้ผมอาจจะผ่าน1ดาวหรือ2ดาวก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ไอ้นั้นบ่อยขนาดนั้น turn ที่1นะครับ โล่แล้วก็กดกระจายยิงให้ต่ำกว่าขีดขีดหนึ่งนะครับ หรือต่ำกว่าขีดได้ก็ดี 2-3 ขีดก็โอเคนะครับ มุม 38 นะครับ ต่อมา turn ที่2ให้เรา heal นะครับ heal แล้วกดกระจายแล้วค่อยเดินนะ แนะนำว่าให้กด skill ก่อนค่อยเดิน จากนั้นให้ยิงตรงขีดหรือต่ำกว่าขีดได้เลย ขอแค่โดนข้างหลัง2อัน ถ้าเกิดใครยิงไม่โดนก็กดกลับไปรีใหม่นะครับ โอเค ต่อไป turn ที่3นะครับ เราอย่าเพิ่ง ulti ยัดนะ ให้เรากด skill สัตว์เลี้ยงชิ้นที่1ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เลือดเยอะกว่าผมแนะนำว่าให้นะครับ ให้กด skill ปกติแล้วกด skill สัตว์เลี้ยงอันที่2นะที่เป็นต้นอ่อนต้นที่2นะตรงกลางนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครที่มั่นใจในเลือดตัวเองเยอะกว่าผมนะ แล้วมั่นใจใน damage นิดนึง โอเค แต่ว่าการใช้ต้นอ่อนเนี่ยก็ damage ไล่เลี่ยกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดตีปกติแล้วติดคีเนี่ยมันจะแรงกว่านะ ไอ้ด่านนี้นะครับหลุมมิติเวลา2เนี่ยติดคีบ่อยมากผมบอกเลย แล้วติดคีแต่ทีแรงมากด้วยนะครับ turn ที่4เนี่ยให้เรา ulti ยัดไปเลยนะครับ ให้ไอ้บอสตีสวนมาเลย แต่บอสจะตีเราเบานิดนึง ถือว่าไม่เป็นไรตีประมาณ700ถือว่าเบา ต่อไปนะครับ เมื่อน้ำเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเห็นไหมเริ่มเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้ว ให้เรากดแช่นะครับ กดแช่ กดแช่แล้วกด skill heal อันที่2แล้วก็ขยับมุมลงมาให้ต่ำสุด แล้วก็กดขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ผมเล่นผ่านมือถือมันชอบเดินเลยตกตลอด ให้เราได้มุมที่ 8 องศา หรือต่ำกว่า 8 องศาก็ดีนะฮะ จากนั้นให้เราพลิกกลับมานะครับหลังจากแช่เสร็จแล้วกด heal นะครับ กด heal แล้วกดบวก2แล้วก็กด power ปกติได้เลยนะครับ อันนี้ผมอธิบายนิดนึงในคลิป แต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าไอ เสียงผมไม่ดีนะ โอเค ก็ยิงเต็มได้เลยนะครับ เอ้าทำไมภาพกระตุกกระตุก <laughs> สงสัยโต๊ะเครื่องเน็ตไม่ดีเหรอ เอ้ย โอเค ให้ยิงของชิ้นแรกนะ ถ้าเกิดหลังจาก turn นี้ไปนะครับ ถ้าบอสยิงเราแรงให้เรายิงของชิ้นแรก ถ้าบอสยิงเราเบาให้เรายิงบอสนะครับอัดไปเลย ห้ามยิงของชิ้นแรกนะตอนที่ไหนที่ turn ยิงเบา เมื่อกี้มันยิงเราแรงใช่ไหม เราก็ยิงของชิ้นแรกให้ตกก่อนที่มุม 8 องศา แล้วก็หักขึ้นไปที่ มุม 22 นั่นเอง มุมนี้จะทำให้ยิงบอสได้แรงที่สุดนะ ถ้าใครติดคีย์เนี่ยถือว่าดีเลย แต่เนี่ยผมติดคีย์น้อยมากในการอัดคลิปครั้งนี้นะ โอเค ทีนี้บอสตีเราเบานะครับ ใน turn แรกนะครับที่มี ulti เนี่ยให้เรายัด ulti ไปเลยนะครับ ที่ตีเราเบาเนี่ยแนะนำว่าให้ยัดไปเลยนะครับ พอเรายัดใช่ไหมครับ มุม 22 แล้วก็น้ำหนัก 100 เลย ที่ยัด 100 เพราะมันไส้ส่วนตัวฮะ ไม่ขี้เลยนะฮะ ไม่ขี้เลย <laughs> โอ้โห ถ้าขี้เนี่ยโอกาสได้ 2 ดาวเยอะนะฮะ ตอนที่ผมทำ2ดาวเนี่ยผมติดคีออกจะบ่อยนะ ทีนี้เมื่อกี้บอสตีเราแรงใช่ไหม1,500ให้เรากดฮิวนะครับ แล้วก็กด skill สัตว์เลี้ยง <laughs> ลิ้นพันแหละ แล้วก็ยิงของชิ้นแรกนะครับ turn ไหนที่บอสยิงเราแรงนะครับ ให้เรายิงบอสได้เลยนะครับสำหรับคนที่เลือดเยอะนะ แต่ถ้าไก่เลือดไม่พอแบบผมเนี่ย แนะนำว่า turn ไหนที่บอสยิงเราเบาเนี่ยกดแช่แล้วก็เลี้ยงเลือดบอสไปเรื่อยๆก่อน แล้วค่อย ulti สวนในตอนที่ turn ที่เรามั่นใจหลังจากคำนวณ damage เสร็จแล้ว โอเค ใน turn นี้ผมก็ดูแลเลือดผม 2,000 เนี่ย ถ้าเกิดโดนบอสตี turn หน้าก็ตี ประมาณ 1,500 ใช่ไหม ผมก็กดใช้ skill แช่ก่อนไอ skill โล่นะฮะ เพื่อให้บอสตีเรา1,300นั่นเอง โอเคไหม เมื่อบอสตีเรา1,300เลือดผมก็จะเหลือ700แล้วก็เด้งมา200เป็น1,100ผมก็จะเหลือเลือด heal ใน turn ต่อๆไปอยู่ โอเค ทีนี้ตีเข้า900เลือดเหลือ1,100ใน turn นี้นะครับ จริงๆใน turn ที่แล้วอ่ะถ้าเกิดใคร damage พอก็อัดไปเลยนะ ปกติคนที่ damage พอเขาจะอัดไปเลย ใน turn ต่อมานะครับเมื่อกี้บอสตีเราแรงใช่ไหม ถ้าเกิดบอสตีเราแรงให้เราตีของชิ้นแรกตก แล้วก็ปรับมุมไปตีบอสนั่นเอง ง่ายๆเลย ทีนี้ turn ต่อมาบอสจะตีเราเขาแค่500นะครับ500200ก็โอเค จากนั้นผมก็ไปแช่ตัวเองเพื่อเลี้ยงเลือดนะ แช่ไหมเอ่ยแช่ไหม ถ้าผมกดฮิวเลือดก็จะบวกมา 2,000 นะฮะ 2,200 นั่นเอง ผมก็เลยแช่ไปก่อนดีกว่า จริงๆ ถ้าเกิดใครเหลือเลือดเกิน 1,500 ใน turn เนี้ย ควรหันไปสวนบอสได้เลยนะ โอเค ใน turn นี้ผมก็จะกด heal ครั้งหนึ่งกด skill แล้วก็เมื่อกี้ถ้าเกิดนับตาม turn เนี่ยบอสจะตีเราแรงนะฮะ ก็ยิงของชิ้นแรกตกก่อน จากนั้นก็ไปยิงบอสนั่นเอง อาจจะกระตุกนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ใน turn ต่อมานะฮะ ถ้าเกิดใครไหวใน turn นี้ก็สามารถยัดได้นะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าต้องยัดแล้ว เพราะว่าเลือดเหลือเกิน 2,000 ขึ้นมามันควรยัดนะครับ พอยัดไป โอเค เดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ อันนั้นคือวิธีที่ผมคิดนะ จากนั้นนะครับใน turn นี้นะครับ ผมก็จะแช่ตัวเองใช่ไหมเอ่ย เพื่อเลี้ยงเลือดก่อน เมื่อกี้บอสตีเราแรงนี่ โอเค ถ้าเกิดบอสตีเราแรงอย่าเพิ่งแช่ตัวเองนะ ใน turn ต่อไปบอสจะตีเราเบานะครับ ให้เราตีของชิ้นแรกก่อน บอสจะตีแค่ 500 นะครับ แล้วเลือดผมก็จะเด้งขึ้นมา 500 พอดี โอเค ดันติดคีย์พอดี ใน turn ต่อไปผมก็จะมี ulti ยัดบอสแล้ว ถ้าเกิดบอสเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า 16 เนี่ย ผมมั่นใจอยู่ว่า ulti ผมสามารถฆ่าบอสได้นะ แต่ว่าในการลงครั้งเนี้ยผมได้แค่ เท่าไหร่อะ เดี๋ยวนะ ตึ๊บ ถ้าเกิดติดคีเป็นไง ชนะเลยนะฮะ ได้แค่1ดาวนะครับสำหรับการลงครั้งนี้ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ที่ไม่ได้2ดาวหรือ3ดาวก็เป็นไกด์ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ทีนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมผมไม่มีเสียงในคลิปนะครับ เพราะว่านะฮะผมลืมกดอัดเสียงนะตอนที่เล่นนะครับ ทีนี้เรามาดูด่าน3นะ เดี๋ยวผมไปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อน ตอนนี้ยังไม่เคยลองนะ ทีนี้มาดูพระเอกของเรานะครับ ก็คือต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อนเนี่ยสามารถหาได้จากด่านฝึกฝนก็ได้กดกวาดล้างไปเรื่อยนะครับ สามารถหาต้นอ่อน1ดาวได้ง่ายตรงนั้นนะ ต่อมานะครับ การที่ต้นอ่อนของผมเนี่ยมัน1ดาวแล้วผมใช้ไก่อยู่เนี่ย ผมก็ใช้วิธีการย้ายนะครับ โดยใช้บัตรย้ายเนี่ยซื้อได้จากร้านค้าปกติเลย ชิ้นละ50นะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีก็สามารถย้ายได้นะ แต่ต้องเสียเงินในตรงนี้ประมาณ500คูปองนั่นเอง ก็สามารถมาขายได้ของไอ้ตามนี้นะ ซึ่งไอ้เหรียญเนี่ยผมได้มาฟรีจากการอัพเวลหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ถึงกำหนดมันก็ได้ มันไม่ได้หายากนะฮะ ยกเว้นแค่คุณต้องการขายของเยอะกว่านี้นะครับ ส่วน VP เนี่ยจะสบายกว่านิดนึง คือมันมีในร้านค้า VP วันละ1 คุณก็เก็บ10วัน <laughs> เก็บนานเกิน <laughs> ต้องเป็น VP 3 นะ ต่อมานะฮะ ก็เราก็ซื้อตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะ ก็คือซื้อ 5 อันเพื่อย้าย 1 ครั้ง ทีนี้ต้องซื้อ 500 ก็เพราะว่าต้องย้าย 2 รอบ ย้ายไปย้ายกลับหลังผ่านแล้วคุณก็ย้ายกลับมาก่อน โถ่เอ้ย จะไปอยู่สัตว์เลี้ยงต้นอ่อนทั้งวันก็ไม่ได้นะฮะ ผมต้องใช้ไก่เหมือนกันแหละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมนะ เป็นไกด์เฉยๆนะ ผมไม่ได้ผ่านด้วยอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็เป็นทริคนิดนึงนะฮะ ไอเลือด 8 ชุดเนี่ย ไอ้ไม่ใช่สิ การ์ด 8 ชุดเดี๋ยวเพิ่มเลือดผม 800 เลยนะ ก็สามารถหาการ์ดได้ตามมิติฮีโร่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย